สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตนะครับ วันนี้วันที่ 31 เดือนมกราคมปี 2025 ผมนิฐกิจนะครับ นักกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี ภาพของ SET Index นะครับ วันนี้เนี่ยวันทำการสุดท้ายของเดือนมกรานะครับ ก็ปรับลงแรงนะ ลบไป 21.14 จุดนะครับ ลบไป 1.58% นะ วันนี้เนี่ยดัชนีปิดที่ระดับ 1,314.5 จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขายวันนี้เนี่ยเร่งขึ้นมา 5.3 หมื่นล้านนะครับ ซึ่งการลงเนี่ยนะครับถือว่าสอดคล้องกับตลาดหุ้นฟิลิปปินส์นะซึ่งปรับลงรับ GDP quarter ที่ 4 ออกมาต่ำคาดนะครับ แล้วก็นักลงทุนเนี่ยก็รอรายงานตัวเลขเงินเฟ้อ PCE คืนนี้นะครับประสานกับเดี๋ยววันที่ 1 กุมภานะตลาดเนี่ยขายลดความเสี่ยงจากนโยบายสหรัฐเตรียมจะขึ้นภาษีนำเข้ากับเม็กซิโกและแคนาดานะครับ ส่วนไทยนะ sector ที่ปรับลงและกดดัชนีเนี่ยกลุ่มค้าปลีกนะ CPALL CPAXT กลุ่ม ICT นะ ADVANC TRUE นะกลุ่มพลังงานอย่างเช่น GULF นะครับ กลุ่มที่หนุนดัชนีนะคือกลุ่มน้ำมันอย่างเช่นปตท.สผ.ปตท.นะครับ แล้วก็กลุ่มโรงพยาบาลนะอย่างเช่น BH นะครับ หุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นนะครับ1นะครับ CPALL นะลบไป 7.9% นะ CPAXT ลบไป 4.46% นะครับ หุ้นเนี่ยปรับลงรับข่าว CP Group นะถูกทาบทามให้ซื้อร่วมลงทุน 7 and I Holding นะครับ ก็คือ 7-Eleven ในญี่ปุ่นนะครับ ถัดมานะครับ RCL ลบ 1.2% นะก็ปรับลงนะมีจิตวิทยาลบตาม World Container Index นะปรับลงมา 3 สัปดาห์ติดนะครับ ล่าสุดเนี่ยลบไป 2% week on week นะมาอยู่ที่ 3,304 เหรียญต่อ 40 ฟุตนะครับ แล้วก็ปรับลงทุกเส้นเรือนะครับ ถัดมานะครับปตท.นะครับบวกขึ้นมา 1.6% นะปตท.สผ.บวก 2% นะครับ หุ้นน้ำมันนะครับก็มีแรงหนุนตามราคาน้ำมันดิบโลกนะฮะอิงเบรนท์นะครับบวกขึ้นมา 0.48% นะครับ ถัดมานะครับ global นะลบไป 11.5% นะครับดูโฮมลบ 7.55% นะครับ global นะครับเราได้มีการอัปเดต same store sales growth สำหรับเดือนมกรานะครับพบว่ายังติดลบ high single digit นะครับเนื่องจากเศรษฐกิจอ่อนแอแล้วก็เป็นผลทำให้สินค้าโครงสร้างของเราการสร้างบ้านเนี่ยน้อยลงนะครับซึ่งเป็นการติดลบที่มากกว่าประมาณการนะครับในไตรมาสที่4เนี่ยนะครับที่เราคาดลบ 2% นะเป็นผลทำให้ราคาหุ้นลงนะครับแต่เรายังคงคำแนะนำซื้อนะราคาเป้าหมาย 16 บาท เช่นเดียวกับ Home Pro นะ Same Store Sales Growth ซึ่งได้ข้อมูลมาเนี่ยนะฮะเดือนมกราเนี่ยผู้บริหารก็แจ้งว่าครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับยังติดลบ High Single Digit นะครับยืนยันคำแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมาย 13.5 บาทนะครับเลือก Home Pro เป็น top pick ของกลุ่ม Commerce นะครับถัดมานะครับ BH นะบวก 1.98% นะครับ BCH TFFIF ทรงตัวนะครับก็เรียกได้ว่าหุ้นเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นแล้วก็แข็งกว่าตลาดเนี่ยนะครับโดยเป็นตัวแทนของหุ้น Defensive นะในช่วงที่ตลาดผันผวนในทิศทางขาลงนะสำหรับกลุ่มโรงพยาบาลแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานนะครับวันนี้เก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตมีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ